นี่นะครับ แก่งลานรักนะครับลาน 17 นะลานนี้จะมีสไลเดอร์ สำหรับเด็กๆด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ค่าเข้า 120 เด็กไม่เสียนะครับ ดูครับ บรรยากาศดีมากเลยนะ นี่นะครับคือบรรยากาศแก่งลานรักลานที่ 17 นะ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับ หยุดยาวเลยนะ 12 ธันวานะครับ 2563 นะครับ ก็ช่วงนี้เวลาบ่ายโมงนะ ก็คนเริ่มยึดนะครับ ยึดแก่งนะครับ ที่นี่จะมีลานทั้งหมด1ถึง10 17 เลยนะ ถ้าเป็น1ถึง9เนี่ยจะเป็นวิวเขานะครับ10ถึง17 จะเป็นวิวแม่น้ำดูดิแม่น้ำเขียวมากเลยนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาใส่สีนะ จริงๆไม่ใช่นะ เป็นน้ำจากธรรมชาติเลยนะครับ น้ำมาจากน้ำตกนะครับ เด็กๆเล่นได้นะ แต่ว่าแนะนำให้ใส่ชูชีพนะครับ อากาศตอนนี้ประมาณ 25 องศา นี่ตอนกลางวันนะ กลางคืนน่าจะตกมาสัก 20 18 19 ประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตกางเต็นท์กันก่อนนะครับ วันนี้เรามากันหลายคนมากเลยนะ อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้7 โมงเช้านะครับ แก่งลานรักลาน 17 นะ เมื่อคืนอากาศดีนะครับ เย็นสบาย นะครับ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเล่นน้ำเล่นสไลเดอร์นะครับ นี่น้ำตกจากธรรมชาติเลยนะครับ ถ้าใครอยากมาเล่นน้ำก็มาได้นะครับผม ช่วงนี้อากาศกำลังดีครับ มีน้ำและน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยนะครับ เมื่อคืนอากาศค่อนข้างดี นะครับ เอาละครับ โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆครับผม เด็กที่นี่ครับผม เอาละครับ นี่ครับผม โอ้โห เอาผมอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางลูกอย่าขวาง โอ้โห นี่ อ่ะครับท่ายากท่ายาก เด็กขับรางคนนี้ โอ้โห แก่งลานรักครับผมลงมาเลย โอ้โห สเต็ปแรก ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห มีม้วนด้วย นี่ตีลังกาลงมาแล้ว เป็นหมูบิน โอ้ยตูม หลบลูกหลบลูก โอ้โห ลงมาเลย นี่ พุ่งเหลาโอ้โห นี่ เอาเลยลูก เอาเลย รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เอาเลย เอาเลยนี่ดูท่านี้ คนนี้ไม่ธรรมดา ฟึบฟึบฟึบสักพักออกนอกราง เอาเลยลูก โอ้โห นี่ครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่นะครับผม
แบงค์ สกปรกอ่ะ แบงค์ไม่เล่น แบงค์
<laughs> ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เป็น ไส้เดือน นะครับเดี๋ยวดูเบสกลัวไหมครับ
ไม่อยากเล่นแบบนี้
เบสครับ นี่อะไรครับ เบสแม่ชอบมากเลย เอาไปให้แม่ไหม อ่ะเอาไปให้แม่
ไม่เอาแบงค์ไม่เอา